มาครับพี่นนท์พากิน อี พี แปด วันนี้นะครับผมพี่นนท์ได้กุ้งมาแล้วครับทุกคนเอ้พอดีพ่อได้ออกทะเลแล้วนะครับผมวันนี้พ่อได้กุ้งมาเยอะมากนะครับหลายคนนะครับขอเข้ามาเยอะมากบอกว่าพี่นนท์กินกุ้งให้ดูหน่อยกินกุ้งให้ดูหน่อยมาครับผมวันนี้ได้กินกุ้งแล้วนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องมาเตรียมกุ้งก่อนเลยนะครับผมเดี๋ยวจะมาแบะกุ้งนะครับผมเหมือนตามร้านอาหารเลยนะครับผมให้มันดูน่ากินนะครับผมมันจะกินง่ายนะครับอ่ะ แบะแบบนี้นะครับผ่าแล้วก็แบะออกมาแบบนี้เลยปึ๊บนี่เป็นไงทุกคนเนื้อก็น่ากินแล้วนะครับผมขนาดยังไม่สุกนะอ่าโอเคจากนั้นก็มาล้างน้ำให้สะอาดนะครับอย่าให้มันมันหลุดนะครับผมมันคือตัวอร่อยเลยนะครับของกุ้งเผานะครับนี่คีบออกแบบนี้ให้หมดนะครับพี่นนท์ก็จะทำแบบนี้ทุกตัวนะครับอ่าแบะหัวนะครับผมแล้วก็แบะเนื้อด้านท้ายนะครับแล้วก็มีกรีดอีกหนึ่งทีนะครับแล้วก็แบะออกมาแบบนี้นี่เรียบร้อยจากนั้นก็เอาขี้นะครับผมขี้ออกแล้วก็ตรงดำๆตรงหัวออกให้หมดเหลือแต่มันกุ้งไว้นะครับแบบนี้ พี่นนท์จะกินทั้งหมดห้าตัวนะครับแบบเน้นๆไปเลยนะครับผมไซส์สวยๆนะครับคนขอเข้ามาเยอะมากนะครับน้องๆก็ขอเข้ามาเยอะนะครับบอกกินกุ้งให้ดูหน่อยนะครับวันนี้นะครับได้มาแล้วนะครับอ่าไฟได้ที่แล้วครับผมจากนั้นก็เอาตะแกรงนะครับผมมาวางเลยแล้วก็นำกุ้งของเราลงไปย่างเลยนะครับแบบนี้เลยนี่ อ่าย่างไปย่างมานะครับผมย่างทั้งหมดห้าตัวเลยดีกว่านะครับสามตัวเดี๋ยวมันสุกไม่พร้อมกันนะอ่านี่ใส่ห้าตัวแล้วเรียบร้อยนะครับจากนั้นพอกำลังจะสุกได้ที่เราก็เอาชีสลงไปนะครับกุ้งเผาชีสนะครับผมอ่าให้ชีสมันเยิ้มๆนะครับผมผสมผสานกันน่าจะอร่อยนะครับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ เด็ดแน่นอนนะครับผมหน้าตาน่ากินนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็สุกกำลังได้ที่แล้วนะครับทุกคนนี่ชีสก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่า เอาขึ้นมาเลยครับผมตัวที่สองนะครับตัวที่สามนะครับตัวที่สี่ก็ตัวที่ห้านะครับเต็มจานเลยนะครับ enjoy ครับผม
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพี่นนท์พากิน อี พี แปด นะครับผมอ่าเป็นกุ้งชีสนะครับผมแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นไงครับทุกคน เยิ้มเยิ้มนะครับนี่โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวมาเริ่มตัวแรกกันนะครับคนขอมาเยอะมากนะครับผมบอกให้พี่นนท์กินกุ้งให้ดูหน่อยนะครับผมเป็นกุ้งชีสนะครับ ตัวแรกนะครับมาเดี๋ยวมาประเดิมตัวแรกกันก่อนนะครับ ปึ๊บนี่ทุกคน นี่แบบนี้เลยครับผมชีสเยิ้มเยิ้มนะครับอ่าจิ้มน้ำจิ้ม ปึ๊บ อืมเยิ้มเยิ้มแบบนี้ครับ เป็นไงครับผมทุกคนอยากให้พี่นนท์กินให้ดูใช่ไหมอ่าไม่หิวกันนะ มาครับผมคำแรก อือหือ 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 อร่อยเลย โอเคแบบนี้เลยดีกว่านะ อื้อหือมันกุ้ง น้ำจิ้มใส่แบบนี้เลยปึ๊บ อ่า มันกุ้งสักคำนะครับมันกุ้งสักคำหนึ่งนี่ มันกุ้ง อือหือ มันสุดยอดทุกคนมันสุดยอดอือหือ อร่อยเหาะเลยทุกคน อืม เยิ้มๆแบบนี้เยิ้มๆแบบนี้เลยนะ อันนี้กุ้งที่พ่อไปหามานะครับผมพอดีช่วงนี้พ่อได้ออกทะเลแล้วนะครับ ได้มา สามสิบกว่าตัวนะครับผมตัวไซส์ไซส์กำลังสวยๆนะครับผมไซส์ประมาณนี้นะครับ ได้มาสามสิบกว่าตัวนะครับ พี่นนท์ก็เลย ได้มีกุ้งกินแล้วนะครับ อืม อืม อร่อย อืม อร่อยสุดๆทุกคน ใส่ชีสเข้าไปนิดหน่อยนะครับกุ้งมันอร่อยอยู่แล้วนะเนื้อเด้งดูทุกคน เนื้อขาวแบบนี้เลยเห็นไหม เนื้อจะขาวแบบนี้เลยนะครับอ่า จิ้มน้ำจิ้มเยิ้มๆน้ำจิ้มก็ จะประมาณนี้เลย นี่ อือหือ อืม อือหือหมดแล้วตัวหนึ่งนะครับผมอ่ากินต่อให้หมดตัวนี้นี่ เนื้อเด้งๆแบบนี้เลยนะครับ เข้าปากครับผม อืมอันนี้เพียวๆเลยนะแบบไม่มีน้ำจิ้มนะครับผมอันนี้ อืม อืม อร่อยทุกคนสุดยอด สุดยอดเลย อ่ะตรงนี้มันยังมีมันนะครับมันกับชีสเดี๋ยวจะให้ดู นี่ มันกับชีส แบบนี้เลย แบบนี้เลยครับผมอ่า อืมแบบนี้ใส่น้ำจิ้มนิดนึง อือหือ สุดขั้วสุดขั้ว อืม ตัวที่สามครับผมตัวที่สาม เอาแบบเน้นๆหน่อย เน้นๆหน่อยทุกคนเห็นไหม เอาเนื้อแบบเน้นๆหน่อย ปึ๊บนี่ ติดมาด้วยนะ ปึ๊บนี่ทุกคน เนื้อแบบเน้นๆโอ้โหมือเลอะ มา มาดูกันมาดูกัน นี่ เข้าปากครับผม อือ สุดยอดนะครับผม อร่อยจริงๆครับผม แต่ว่าค่อนข้างร้อนไปหน่อยนะพี่นนท์มากินข้างบ้านนะครับผมอากาศร้อนมากตอนนี้นะแต่ของอร่อยนะครับผมร้อนสู้ไม่ไหวเลยนะ ความร้อนเนี่ย สู้ความอร่อยไม่ไหวเลยตอนนี้ อันนี้ชีส อืม อร่อย อร่อยจัดนะครับ ก็เอาไปทำตามมันได้นะครับผมแค่ใส่ชีสนะ แล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ ซีฟู้ดปกติเลยนะครับผมเบสิกเลยนะครับก็อร่อยนะครับผมลองเอาไปทำตามกันดูนะครับ จะหมดแล้วทุกคนจะหมดแล้ว อ่ะมา เหลืออีกสองตัวสุดท้ายนะครับจะหมดแล้ว ปึ๊บ นี่ต้องจับแบบนี้เลยนะครับปึ๊บ อ่า มาทั้งเนื้อมาทั้งชีสนะครับ นี่ นี่ทุกคนมันมาแบบนี้เลย เห็นไหมเด้ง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 นะครับผมมาแบบนี้เลยครับ จิ้มน้ำจิ้มหน่อย เยิ้ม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  ต่อด้วยมันนะครับมันของมันนี่ แบบ มันอร่อยจัดอะ อร่อยจัดเลย อ่ะขออนุญาตใช้มือแล้วกันตรงนี้มันเอายากออก ปึ๊บ อืม เหลือตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคนอ่า ตัวสุดท้ายปิดฉากตัวสุดท้ายปิดฉากมา ปึ๊บ แกะแบบนี้เลยนะครับชีสเยิ้มๆเนื้อเน้นๆนี่ ออกมาทั้งหมดเลยครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับผมนี่เป็นไงทุกคน อ่ะเป็นไง สุดยอดสุดยอดจิ้มน้ำจิ้มหน่อยเต็มปากเต็มคำนะครับผมคำสุดท้ายนะครับผมเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน อือหือ อื้อหือ สุดยอดทุกคน มันอร่อยมากๆ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง ฟังเสียงทุกคนฟังเสียง อือหือ อือหือ เต็มปากเต็มคำครับผม โอเคครับผมนะสำหรับพากิน อี พี แปด นะครับผม อี พี นี้นะครับน้องๆอยากให้กินกุ้ง จัดให้แล้วนะครับผมเป็นกุ้งแม่น้ำตัวไซส์สวยๆนะครับผมเต็มปากเต็มคำนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมพี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ